ตอนนี้แฟนๆของหมอริท เรืองฤทธิ์เตรียมเฮได้เลยจะเป็นเรื่องอะไรตามพี่เขาฟังไปดูพร้อมกันครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง <laughs> วันนี้ผมดีใจหลายๆที่มาเจอพ่อแม่พี่น้อง ได้ไหมครับคุณผู้ชมครับ <laughs> เฮฮาหน้ากองวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมครับไปเจอกับหนุ่มอีสาน2คนและผู้สาวอีก1คนจะเป็นใครเดี๋ยวต้องตามผมมาที่สำคัญครับเขาไม่ใช่ว่าวอีสานได้อย่างเดียวต้องเต้นได้ด้วยไปซ้อมเต้นด้วย ก็แค่ความโสด ร้อนเลยครับสวัสดีครับคุณหมอ
ร้อน
ครับ
เต้นกลางแดดกลางแจ้งเลย
มากายภาพบำบัดให้กับคนไข้
<laughs> ไม่ใช่เป็นท่าเต้นในเพลงเพราะว่าหนังเรื่องสี้น3ต่อนของเราเนี่ยมีเพลงแล้วก็มีท่าเต้นประกอบด้วย
แบบไหน
ให้เต้นให้ดูเหรอ
สอนหน่อย
ได้เลยครับแต่ว่าทางบ้านต้องเต้นตามนะใครดูให้เฉยแล้วนั่งอยู่กับเก้าอี้เนี่ยอันนี้ลิขอให้ปิดทีวีทิ้งเลย
ครับขอให้เป็นอัมพาต
อ๋อไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้
หมอลองดูครับ
1 2 3ก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้งไม่มีกูก็ไม่ตาย กว่าจะเต้น
ไปหาอีก2คนได้ไหม
อะไรนะ
ไปหาอีก2คน
เขาอยู่ไหนอ่ะลิรอเขาเข้าห้องน้ำอยู่
ครับ
เขาถ่ายรูปกันอยู่
เดี๋ยวคุณในเรื่องเราเล่นเป็นเพื่อนกันแต่ว่าในเรื่องลิเป็นเพื่อนกับเต๋า
เป็นเพื่อนกับเต๋า
แล้วแย่งกันจีบป๊อปปี้
คนเดียวเลย
คนเดียวสิถ้ามี2คนจะแย่งกันทำไมก็แบ่งกันสิ
เลยเป็นที่มาของเรื่องนี้
สี้น3ต่อนใช่
คืออะไรครับถ้าสิ้น
อ่ะไม่ใช่
คืออะไรครับ
สิ้นภาษาอีสานแปลว่าสิ้น
ชิ้นอ่ะ
ครับผม
ชิ้น3ต่อนก็คือ3คนชุลมุนกัน
การเริ่มมาครั้งแรก
นี่น้องเล่นหนังเรื่องแรก
เรื่องแรกด้วย
ใช่
ครับตอนเราสอนเขายังไงอ่ะ
โอ้โหเรื่องเทคนิคเนี่ยต้องถามเต๋าเลย
ครับ
ใช่ก็คือว่ายังไงนะ
สอนเขายังไงบ้างสอนน้องยังไงบ้างครับ
สอนน้องเหรอครับก็จะแบบผมไม่ได้สอนเลยครับครูร่มสอนครับ
พิเศษเรื่องนี้ได้พี่หม่ำเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
พี่หม่ำใช่เป็นผู้กำกับ
เป็นผู้กำกับ
ผู้กำกับด้วย
ใช่
เดี๋ยวมาหาพี่บอกบทให้แล้วก็เอาตามพี่ที่บอก
สดหน้างาน
เขาจะใช่ปรับเปลี่ยนหน้างาน
เขาติดต่อลิฟไปเป็นพระเอกอะตอนแรกเล่นไปเล่นมาเหมือนตัวตลกยังไงไม่รู้คืออย่างเต๋าจะเป็นแบบลุกขึมๆเป็นมาดเขาเรียกนะ
วิศวะ
อันนี้เป็นแบบคนขายกับข้าว
มีการว่าวอีสานไหมในเรื่อง
โอ้ยว่าวกันทุกวัน
เฝ้า
เฝ้าแปลว่ารีบ
รีบ
ใช่ครับว่าวแปลว่าพูด
พูด
เฝ้าไปว่าวกันไหมเล่า รีบไปพูดกันไหมล่ะ
รีบไปเฝ้าลิศ
เฝ้าไปเฝ้าไอริส
ไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับรีบไปรีบกลับ
ฮะ ไปไปกับกับไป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 กับกับนี่ไฟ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 
ทีมงานทุกคนก็ตั้งใจเฮ็ดงานค่ะก็อยากฝากทุกคนไปเบิ่งกันหลายๆเด้อค่ะ มันม่วนอีหลีค่ะ
ครับหมดแล้วครับนี่ครับนักแสดงสองคนฮะ
อยู่ในเรื่องด้วย
ฝากแบบนายแพทย์หน่อย
อยากจะฝากทุกคนนะครับรบกวนไปดูหนังภาพยนตร์เรื่องสี้น3ต่อนนะครับเป็นภาพยนตร์ที่ดีมากนะครับแล้วก็ให้ความสุขให้ความสนุกกับทุกคนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Highlander รุ่นพิเศษ Stealth